43 43จะบริการกับคันนี้ค่ะ MG MG4D ค่ะ ev นี้ปีเกิด 2023 เกียร์ออโต้และคันนี้นะสำเนาไม่ระบุ CC Auto Safety Care Plus มีให้ค่ะ
ค่ะมาเลยค่ะคุณลูกค้าคันนี้เป็นรถไฟฟ้านะคุณลูกค้า 43 คันนี้เป็นตัวคันนี้กับ MG MG4 คันนี้ค่ะเป็นตัว ev ค่ะจดทะเบียนมาในปี 2023 ราคานี้ออโต้สำเนาไม่ระบุ CC นะคะมาเลยราคา 550,000
รับไปเลยไหมคะคุณลูกค้า
รับไปเถอะค่ะคันนี้คุณลูกค้ารถสวยนะ เกรด A เลยนะ
รับไหมคะคุณลูกค้าซื้อได้ซื้อเลย
คุณลูกค้าเหมือนได้รถใหม่ไปเลยนะ
ใช่แล้วค่ะ
ใช้งานมาแค่ 5,700 กว่าโลเท่านั้น
ซื้อได้ซื้อเลยค่ะคุณลูกค้า
ใช่แล้วค่ะ MG MG4 คันนี้เป็นตัว D EV ค่ะ
รับไปเลยไหม
จดทะเบียนมาในปี 2023 ปี 23 จะได้ 3 คุณลูกค้าไม่รับจริงๆหรอ
เปิดราคาเลยค่ะคุณลูกค้า
ออนไลน์จ๋าว่ายังไงเปลี่ยนใจไหมออนไลน์
ตัวรถเกรด A เลยค่ะคุณลูกค้าซื้อได้
ใช่แล้วค่ะเกรด A เลยนะคุณลูกค้า
รับไปเลยไหมคะ
เอาไปไหนกันหมดแล้วคุณลูกค้าไม่มาชมรถก่อนเหรอคะ
มาดูมาชมกันก่อนได้ค่ะคุณลูกค้าหน้าร้าน
ใช่แล้ว
ออนไลน์มีไหม
ออนไลน์ว่ายังไง
รับไปเลยไหมคะ
ออนไลน์จ๋ารับไปเถอะ 550,000
550,000 บาทค่ะคุณลูกค้า
ซื้อได้อยู่นะ
ใช่แล้วค่ะ
คุณลูกค้ารถสวยนะเกรด A เลยนะ
รับไปเลยไหมคะคุณลูกค้า
ใช่แล้วค่ะ
เปิดก่อนมีสิทธิ์ก่อนเลยค่ะ
ใช่แล้ว
รับไปเลยไหม
รถไฟฟ้านะคุณลูกค้าค่ะ สวยนะเกรด A เลยใช้งานมา 5,700 กิโลเหมือนได้รถใหม่ไปเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะคุณลูกค้ารับไปเลยไหมคะ
ค่ะรอบหน้าคู่แข่งอาจจะเยอะนะ
ใช่แล้ว
รอบนี้จังหวะดีๆอาจจะได้ราคาเปิดไปเลย
และราคาเปิดไปเลยค่ะคุณลูกค้า
ใช่แล้วไม่รับจริงๆหรอคะ
คิดช้ามีคู่แข่งนะ
ผ่านไปแล้วปรับขึ้นนะ
ใช่แล้วค่ะ
รอคันไหนกันอยู่
รับไหมคะ
รอคันไหนกันอยู่คะ
มีไหม
นิ่งเงียบแบบนี้จะผ่านนะ
ใช่แล้วค่ะ
ออนไลน์อยากชมจะไหนพิมพ์แจ้งได้
แจ้งได้
ซื้อได้อยู่นะ
ซื้อได้ค่ะคุณลูกค้า
ใช่แล้วค่ะ
รับไปเลยไหมคะ
รับไปไหม
ตัวรถเกรด A ค่ะเหมือนได้รถใหม่ไปใช้เลยค่ะคุณลูกค้ารับไปเลยไหม
ใช่แล้ว
รับไปเลยไหมคะ
อยากชมจะไหนพิมพ์แจ้งได้นะออนไลน์ว่ายังไง
รับไหมคะออนไลน์
ออนไลน์ระบบใช้งานได้ไหมคะทำไมนิ่งเงียบไปอีกแล้ว ชิลานชมรถก่อนไหมคะ
ดูชมก่อนได้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
มีไหม
ถ้ามันมีจะผ่านนะ คุณลูกค้าไม่รับจริงเหรอ 550,000 ขอบคุณราคาที่ฝากเข้ามานะขอบคุณนะคะคุณลูกค้าค่ะในวันนี้ 550,000 นะผ่านไปแล้วราคาปรับขึ้นอย่างเดียวเลย
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะตอนนี้ 550,000 ช่องเวลารับ 1,000มีไหมคะ
1,000
550,000 บาทออนไลน์กดเถอะค่ะ30585กดข้อเรามาแล้วกดบิลราคาเลยค่ะ
บิดเลยค่ะออนไลน์
คุณลูกค้ารถสวยเกรด A ค่ะ
เกรด A เลยค่ะคุณลูกค้าเหมือนได้รถใหม่ไปใช้เลยค่ะ
ที่ร้านจะยกไหม
แล้วรับไหม
ใช่แล้ว
เปิดราคาเลยค่ะออนไลน์
เป็นรถไฟฟ้าด้วยคุณลูกค้าค่ะเป็นตัว EV คันนี้ MG MG4 คันนี้เป็นตัวดีค่ะ
ใช่แล้วค่ะคุณลูกค้าคิดช้าอาจมีคู่แข่งนะซื้อได้ซื้อเลย
ใช่แล้วค่ะ
รับไปเลยไหม
ออนไลน์จ๋ากดเถอะ
ออนไลน์เปิดราคาเลยค่ะ
เปิดก่อนเป็นเจ้าของก่อนเลยค่ะ
และจังหวะดีอ่ะได้ราคาเปิดไปเลยค่ะคุณลูกค้า
ค่ะที่ร้านว่ายังไงคะ
รับไหมคะหน้าลาน
ที่ร้านยกเถอะค่ะ
หน้าลานดูชมแล้วมั่นใจแล้วคุณลูกค้ายกมือชูป้ายเลยค่ะ
ค่ะยกก่อนเป็นเจ้าของก่อนไปเลย
ใช่แล้ว รับไปเลยไหมคะคุณลูกค้า ดูชมอีกสักรอบเพื่อความมั่นใจค่ะ รับไปเลยไหมคะ
ค่ะรับเถอะค่ะ
เปิดราคาเลยค่ะหน้าร้าน
หนึ่งท่านนะ
ซื้อได้ค่ะ
โฆษกรอนับให้แล้ว
รับไหมคะคุณลูกค้า
จะออนไลน์หรือที่ร้านดี
โฆษกพร้อมนับแล้วค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
รับไปเลยไหม
รับเถอะค่ะ
เปิดราคาเลย
รถสวยเกรด A ค่ะ ออนไลน์จ๋ากดไหม
ออนไลน์รับไหมคะ
ค่ะ30585กดไหมถ้าไม่มีท่านใดสนใจโฆษกออนไลน์
ออนไลน์
ขอบพระคุณค่ะให้ราคามาแล้วบอกแล้วว่าซื้อได้รีบซื้อเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะ 550,000 บาทให้ราคาเราสต็อกกับบิลราคามาเลยค่ะ 550,000 550,000 บาทนับหนึ่ง
หนึ่ง
550,000 บาทนับสอง
สอง
550,000 บาทที่30151ซื้อต่อกดได้ซื้อต่อยกได้เลย 550,000 บาทที่ออนไลน์นะคะ นับ3ขายค่ะ
โลค่ะที่ราคา 550,000 บาทที่คุณลูกค้าออนไลน์ป้ายหมายเลข30151 30151 ประมูลได้ไป 550,000 บาท ขอบคุณคุณลูกค้าออนไลน์ค่ะ